หลายๆคนถามว่าพี่อึ่งคะพี่อึ่งเคยโดนทำโทษไหมเนี่ยเป็นครีเอเตอร์ของ Facebook มาปีกว่าๆเนี่ยเคยโดนทำโทษไหม เคยค่ะทุกๆคนค่ะพี่อึ่งก็เหมือนทุกๆคนแหละจำได้ก็คือหนึ่งครั้งที่โดนทำโทษนะใช้เวลาทั้งหมด น่าจะเจ็ดวันนะคะทุกๆคนค่ะก็ต้องทำในขั้นตอนเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละว่าเอ่อเอ่อแก้ยังไงอุทธรณ์ยังไงอะไรยังไงอะความผิดของพี่อึ่งคือง่ายนิดเดียวนะพี่อึ่งก็เปิดโทรศัพท์มาแล้วเลื่อนฟีดอย่างเร็วรีฟรึดอย่างเงี้ยค่ะล็อกเลย นั่นคือข้อหาที่พี่อึ่งโดนนะคะแต่ข้อหาอย่างอื่นๆพี่อึ่งไม่เคยโดนนะเอ่อเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าพี่อึ่งเอ่อมีเวลาน้อยมากกว่าค่ะทุกคนค่ะเป็นเพราะว่าพี่อึ่งมีเวลาน้อยพี่อึ่งก็เลยไม่ได้โดนข้อหานี้เพราะว่าเอ่อคนที่จะโดนข้อหานี้คือหนึ่งเอ่อไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนแล้วตอบคอมเมนต์เพื่อนแบบรัวๆตอบคอมเมนต์เพื่อนแบบรัวๆก็อาจจะโดนข้อหานี้ได้นะคะโดนตีมือที่ใครๆเรียกว่าโดนตีมือแต่ว่าพี่อุ๋ยก็จะใช้วิธีเอ่อตอบไปหาเพื่อนตอบเพื่อนแล้วก็มามาทำงานของตัวเองแล้วก็ค่อยไปหาเพื่อนคุยกับเพื่อนตอบเพื่อนแล้วก็กลับมาทำงานของตัวเองเว้นเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมาในหน้าที่ของครีเอเตอร์ก็จะโดนตีมือครั้งเดียว ครั้งเดียวก็จำไปนานเลยค่ะทุกคนค่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะคะเพราะว่าทุกคนคะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นหนึ่งครั้ง สองครั้งสามครั้งระบบจะจำเราจำโปรไฟล์ของเราแล้วก็เออเหมือนกับเขาจะระมัดระวังเราเป็นพิเศษเหมือนกับโดนจับตามองเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเมื่อมีครั้งที่หนึ่งแล้วก็พยายามอย่าให้มีครั้งที่สองครั้งที่สามเนาะจะได้ไม่ถูกจับตามองนะคะในส่วนตัวไม่เจอ เจอครั้งเดียวก็เกินพอแล้วนะก็พยายามทำทุกอย่างให้มัน balance กันเพราะว่าเอ่อทั้งเอ่อไปเยี่ยมเพื่อนทั้งส่งงานของตัวเองทั้งอะไรก็ทำให้มันเป็นปกติทำให้มันเป็นปกติไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ของตัวเองการไปดูโพสต์ของเพื่อนการแชร์โพสต์ของเพื่อนการแชร์โพสต์ของตัวเองก็ทำให้มันเป็นธรรมชาติถามว่าอยากเป็นคนขยันไหมอยากให้มันได้ประสิทธิภาพไหมทุกๆอย่างค่ะสิ่งก่อสร้างใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางตึกรามบ้านช่องเนาะไม่ได้ทำเสร็จในวันเดียว ผลงานในหน้าที่ครีเอเตอร์ของเราก็เช่นกันมันไม่ได้สำเร็จในวันเดียวมันต้องค่อยๆสะสมไปแบบทำให้เป็นนิสัย ทำให้เป็นนิสัยมันจะเกิดผลดีอย่างไรคะ มันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย อย่างพี่อึ่งนี่ก็ขยันน้อยเสมอต้นเสมอปลายนะ ก็คือเป็นลักษณะนิสัยประจำประจำตัวเรา ถ้าเกิดอยู่ใน Creator ก็เป็นลักษณะนิสัยประจำโปรไฟล์เรา ระบบจะจำเราแบบนั้น แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่โดนตีมือ ประมาณนี้นะคะ ทุกๆคนค่ะ อาจจะหลายๆคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันมีประโยชน์บ้างไหมเนี่ย ฟังพี่อึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เล่าประสบการณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นคำว่าประสบการณ์ของตัวเองมันก็อาจจะไม่ได้ดูสวยหรูอะไร แต่เนี่ยคือประสบการณ์จริงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บค่ะ